สวัสดีครับ BigMan เล่าเรื่องฟุตบอลไทยวันนี้เรามาพูดถึงประเด็นของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะ โค้ชโย่งได้กล่าวว่าในฐานะโค้ชผมโล่งอก เราทำได้ตามเป้าหมาย คือการเข้ารอบ เราอาจจะไม่ได้เข้ารอบเป็นที่หนึ่ง แต่การที่เราไม่แพ้ใครเลยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเอามากๆ ฟอร์มการเล่นอาจจะมีติดขัดบ้าง หากเรามีตัวหลักครบ เราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ เราอาจจะผิดพลาดมาเยอะยังไงก็ขอโทษแฟนบอลทุกคน แต่ผมและเด็กๆทุกคนทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ อย่างน้อยแฟนบอลชาวไทยอาจจะไม่มีความสุขในช่วง สิบโมงถึงบ่ายสอง แต่หลังจากนั้นพวกเราคงจะยิ้มออก การที่ได้เข้ารอบสุดท้าย เรายังมีผู้เล่นที่เหลืออีก และประเทศของเราก็ยังมีทรัพยากร มีนักเตะที่ดีๆ ที่รอเราอยู่ ผมเชื่อว่าทีมชุดนี้จะทำผลงานได้ดีต่อไป โดยการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบสุดท้ายจะจัดขึ้นที่ประเทศอุซเบกิสถาน